อืมลูกหลาน พาลูกหลานมาส้มกล้วยไม้จ้า ดอกงามงามนะคะ เนี่ยปู่มาหาหมอ มานวดมาบ้านหลานค่ะ พาชมดอกไม้ไปด้วยกันค่ะ อันนี้สิต้นไม้อะไรคะไม่รู้คนงามงาม นี่ เนี่ยกล้วยไม้ สวยสวยลูกเอ้ยงาม มันใบลายๆ ไม่รู้ดอกไม้อะไรนะเนี่ยก็ไม่รู้นะคะ สวยงามมากเลย นี่นะคะทุกคน กล้วยไม้ลายย่างเลย สวยๆงามๆซื้อมาปลูกไว้นะคะ เนี่ย ชมกันค่ะ หลายอย่าง อันพันเนี่ยไม่รู้พันอะไรนะคะกับเขากำลัง อันนั้นเนี่ย บอนเป็นใบ เนี่ย สวยงามมากเลยค่ะทุกคน มีหลายอย่าง อันนี้ก็จะเป็นใบแดง เนี่ย อันนี้สิเป็น บอนลายนะคะ ต้นไม้ด่าง
ต้นไม้อ่ะ
ใช่ ดัง นี่ เขาเรียกอะไรงาม
ต้นนั้นกี่ล้าน
นู่นค่ะ นี่หลายอย่างเลยค่ะ ทุกคนมาชมเลยค่ะ
ไปบันไดเรียกว่าบันไดเก้าได้ตรงไปหุ่น
โอเค นะคะอันนี้ ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตก็คือไม้ด่างไงนะคะทุกคน เนี่ย
มั่วมาม่า
บอนด่างไม่ด่าง
อันนี้แขกมานวด
มาม่าตัวไหน
ตัวนี้
มาม่าไปหาลูกมาม่าไปหาลูก
เป็นไม้อะไร สีลายงามมากเลยค่ะทุกคน ตัวนี้ก็สวยสวย งาม
ยังไงนี่
โอ้ยงามคักอหลีค่ะทุกคน กำลังฮิตนะคะ กับมูรู้ว่าซื้ออะไรสวยงามมากเลย มาบานเลย ต้นดอกไม้ นี่ อันนี้ก็เหมือนกัน ดอกไม้สีอะไรกับมูรู้ทุกคน กำลังฮิตบอด พามาดูกันค่ะ ใบมันงาม มากเลยค่ะทุกคน นี่ด้วย สวยงามเนาะ ดูเลยหลายต้น มาปลูก หลาย แนวเลยนะคะโอ้ละเต็มไปเลย อันนี้ก็รอบๆบ้านนะคะทุกคน บรรยากาศดีสวยมากเลย งามร่มรื่นธรรมชาติธรรมชาติ รอบๆบ้าน ค่ะเนี่ย ชมบรรยากาศ รอบๆตรงนี้นะคะ อันนี้สีกระสังเลี้ยงปลา กระสังเลี้ยงปลาสะแงงนะคะ ทุกคนนี่ ก่อนกลับบ้าน บรรยากาศดีๆภาคลูกภาคหลาน บ่อปูอันนี้ก็สีบ่อปลาบ่อปลาสะแงงคุณเลยเป็นแถวไปคุณแหละ คน อันนี้ค่ะ อันนี้เป็นกระสังป่านะคะ ทุกคน เต็มเบิดเลย ก้อยปลาสะแงงนั่นแหละ มุมเต็มบรรยากาศรอบๆ พาลูกหลานมาดู บ้านมอนะคะ บ้านมอ บรรยากาศให้ลูกหลานได้ดูไปด้วยกันจ้า พาปู่มาหาโม
เปิดนี่
อันนี้ก็จะเป็นทางกลับบ้านค่ะ ทุกคนรีวิว ให้ลูกหลานดูไปด้วยกัน เดช อันนี้กำลังออกใส่อันนั้นนะคะทุกคน ทางออกใส่อัน วัด อะไรว่าพ่อ เรียกว่านี่วัดอะไร
วัดพังลาด
วัดพังลาดวัด
นี่ใส่แบบ
ตรงเนี้ย วัดอะไรนะวัดประตุง
พังลาด คุณวัดกระโบงทางปูน
วัดวัดวัดเออวัดท่ากงวัดท่ากง กำลังออกซอย ซอยนะคะทุกคนกำลังออกจากซอย ทะลุค่ะทะลุทางนี้แล้วนะคะ ข้างหน้านี่ก็เป็นวัด พังลาด ทุกคนนี่ถึงวัดพังลาดแล้วค่ะ
ทางเขา
อืมดอกความงามค่ะทุกคน เอาไปพัดไปแกง นี่ก็จะออกเกาะลอยแล้วนะคะทุกคน ทางเส้นนี้ทะลุออกกอลอยแล้วก็เลี้ยวขึ้นไปคลองปูน
เลี้ยวขวา
อันนี้ก็จะเป็นทางสามแยก เกาะรอยคลองปูน ปากน้ำประแสนะคะ เนี่ยนี่ก็ตรงไปเลย เนี่ยทีนี้ก็ยิ่งยาวไปเลยค่ะ ยาวไปแล้วค่ะ อัปเดตการเดินทางไปด้วย ให้หลานชมวิวชมอะไรไปด้วยกันค่ะ นี่จุดนี้ก็สิเป็น โรงเรียนคลองปูนนะคะทุกคนข้างหน้าโรงเรียนคลองปูน ด้านซ้ายมือก็สิเป็นวัดคลองปูนถึงวัดคลองปูนโรงเรียนคลองปูนแล้วจ้า นี่ด้านนั้น นี่นะคะ นี่อันนี้ก็คือโรงเรียน คลองปูน ทุกคนโรงเรียนคลองปูนค่ะ ด้านทางนี้ก็สิเป็นวัด คลองปูนนะคะทุกคนถึงแล้วค่ะ นะ นี่ค่ะ อันก่อนถึงวัดอันนี้ก็สิเป็นสี่แยกนะคะทุกคน สี่แยกคลองปูน ไปซ้ายมือก็สิลงไปเรือลบปาเซ
อืม นั่นนั่นสายยังเข้าไปเห็นคลองคลองรถไปเลย
<laughs> สายอะไรของ เออ ยิงยาวก็เข้าถึงบ้านทีนี้เนาะ โอ้สวนทุเรียนงามทุกคนใบเขียวปึ้มเลยค่ะ ค่ะ ค่ะงาม สวนทุเรียน ใส่ปุ๋ยใส่อะไรถึงมันก็งามเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาลูกลาหลานอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคน เอฟ ซี ทุกท่าน ขอขอบคุณทุกกำลังใจด้วยจ้า